สวัสดีครับ เลข 21 ที่เรามองเห็นนะครับ ถ้าหากว่าถูกทำ format ให้กลายเป็น 3 ตำแหน่งแบบนี้นะ คลิกขวาไปที่ format cell เลือก custom นะครับตรงนี้นะ ตรง general ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคีย์เลข 0 ลงไป 3 ตัว ตรง sample เนี่ยมันจะบอกเราว่าคือ 021 นะ โอเค เราจะมองเห็นเลขนี้เป็น 021 แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันยังเป็นเลข 2 หลักอยู่นะครับ ดูที่ Formula Bar นะ หากเราแยกเลขตรงนี้ออกมาคือ แยกเลขหลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 3 หลักที่ 1 เราใช้ LEFT ไปแยกนะครับ LEFT ของเซลล์นี้นะคอมมา1เอามา 1 ตัวหรือไม่คอมมา1ก็ได้นะถ้าเอามาตัวเดียวนะ กด enter แทนที่จะได้เลข 0 มันจะได้เลข 2 แทนนะครับ เนื่องจากว่ามันมองว่าเลขนี้คือเลข 21 นั่นเองนะ ถ้าเราต้องการแยกตัวกลางออกมานะครับ MID ของเซลล์นี้ตั้งแต่ตัวที่ 2 เอามา 1 ตัว สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการเลข 2 แต่มันจะได้เลข 1 ออกมานะ เนื่องจากว่ามันมองว่าเลขนี้คือเลข 2 หลักนะครับ MID ตัวที่ 2 ก็คือ MID ไปที่เลข 1 นะครับ เอามา 1 ตัวนะครับ ถ้าเราจะต้องการหลักที่ 3 เราใช้ RIGHT นะครับ RIGHT ของเซลล์นี้เอามา 1 ตัวหรือเราไม่คอมมา1ก็ได้ ตรงนี้นะครับ RIGHT ก็คือส่วนที่อยู่ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะได้เลข1นะ แต่สิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่นะครับ เราต้องการ 0 2 1 แบบนี้นะ เราจะทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้ให้เราใช้ text ไปช่วย ตรงนี้ผมลบไปก่อนนะ text ของเซลล์ B3 เนี่ย เอามา 3 ตัวแบบนี้ก่อนนะ ให้มันมองว่าเป็นเลข 3 หลักจริง ๆ นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้กด F4 ล็อกไว้ Copy ลงไปก่อนนะ ตรงนี้ถ้าเราต้องการแยกเลขตัวหน้าออกมาก็ใช้ LEFT ไปช่วยได้เลยนะ LEFT ของเซลล์นี้เอามา 1 ตัว คอมมา1เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเราต้องการแยกตัวกลางออกมาก็ใช้ MID ไปช่วยนะครับ MID ของข้อมูลตรงนี้ตั้งแต่ตัวที่ 2 เอามา 1 ตัวนะครับกด enter ไป ตรงนี้เราต้องการแยกตัวสุดท้ายออกมานะครับ ก็ใช้ RIGHT นะครับ RIGHT ของเซลล์นี้เอามา 1 ตัว คอมมา1เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ